เดินทางมาถึงหน่วยที่ 3 ลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบทที่ 8 ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดนะคะสำหรับครูอภันตีชัยเสนา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการรับรังสีของดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลกนะคะ สาระที่ 3 ว 3.2 ม 6/7 อธิบายปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการรับรังสีจากดวงอาทิตย์แตกต่างกันในแต่ละบริเวณของโลก จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายปัจจัยสำคัญที่ทำให้แต่ละบริเวณของโลกได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์แตกต่างกัน จากภาพนะคะ นักเรียนจะมองเห็นได้ว่าสีของพื้นที่ต่างๆบนโลกของเรานี้มีความแตกต่างกัน บริเวณเส้นศูนย์สูตรจะเห็นได้ว่ามีสีเข้ม ส่วนบริเวณขั้วโลกนะคะ จะเห็นได้ว่ามีสีอ่อนการที่โลกของเรานั้นนะคะ มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญอยู่ 3 ปัจจัยดังนี้ค่ะ ปัจจัยที่ 1 สันฐานและแกนเอียงของโลก โลกของเรามีรูปทรงสันฐานเกือบเป็นทรงกลม รัศมีเฉลี่ย 6,370 กิโลเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางจากซีกโลกเหนือถึงซีกโลกใต้ประมาณ 12,714 กิโลเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางตามแนวศูนย์สูตรมีความยาวประมาณ 12,756 กิโลเมตร จากการที่สันฐานโลกเป็นทรงกลมนี่เองนะคะทำให้บริเวณพื้นผิวของโลกได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกัน จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรจะได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ในแนวตั้งฉากก็คือ 90 องศานะคะ อันนี้ในกรณีที่โลกของเราเนี่ยหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็สันฐานของโลกเป็นทรงกลม แกนเอียงของโลกเนี่ยเป็นแนวตั้งฉากอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รวมถึงว่าแกนเอียงของโลกเนี่ยมันเอียง 23.5 จะเห็นได้ว่าบริเวณขั้วโลกนะคะ จะมีรังสีตกกระทบไปแนวเฉียงนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ แกนโลกของเรานี้เอียง 23.5 องศา จึงทำให้แต่ละบริเวณบนพื้นโลกของเราได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ในรอบ1ปีที่แตกต่างกันดังภาพ เรามาดูตำแหน่งที่ 1 ค่ะ ตำแหน่งที่ 1 รังสีจากดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากกับละติจูดที่ 23.5 องศาเหนือ จากภาพนักเรียนจะเห็นเส้นปะสีขาวนะคะ เส้นปะสีขาวนั้นคือเส้นศูนย์สูตรที่เห็นเอียงเพราะว่าแกนโลกของเราเอียง 23.5 องศานั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่ 1 วันที่ 21 มิถุนายน จะเห็นได้ว่า รังสีจากดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากกับละติจูดที่ 23.5 องศาเหนือ ส่งผลทำให้ซีกโลกเหนือเกิดฤดูร้อน มาดูที่ตำแหน่งที่ 2 ค่ะ ตำแหน่งที่ 2 รังสีจากดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรพอดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่วันที่ 23 กันยายนนะคะ ส่งผลทำให้ซีกโลกเหนือเกิดฤดูใบไม้ร่วง ตำแหน่งที่ 3 รังสีจากดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากที่ละติจูด 23.5 องศาใต้ อันนี้ทางฝั่งซีกโลกใต้นะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ธันวาคมของทุกปี ส่งผลทำให้ซีกโลกเหนือเกิดฤดูหนาวขึ้น สุดท้ายนะคะ ตำแหน่งที่ 4 เมื่อโลกโคจรกลับมาตำแหน่งเดิม และรังสีจากดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรจะอยู่ที่วันที่ 21 มีนาคมของทุกปี ส่งผลทำให้ซีกโลกเหนือเกิดฤดูใบไม้ผลิ ต่อไปเรามาดูปัจจัยที่2นะคะ ปัจจัยที่ 2 ที่ส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลกของเรา ก็คือละอองลอยและเมฆนะคะ เรามาดูความหมายของละอองลอยกันก่อนนะคะ ละอองลอยก็คือของผสมประเภทคอลลอยด์ที่ประกอบด้วยอนุภาคที่เป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ มักรวมกันเรียกว่าฝุ่นหรือฝุ่นละอองนั่นเองนะคะ ละอองลอยมีขนาดอนุภาคเล็กมากนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 10-100 ไมโครเมตรเท่านั้นเองนะคะ ละอองลอยจะแขวนลอยอยู่ในอากาศ อยู่ในสถานะของแข็งของเหลวก็ได้นะคะ ต้นกำเนิดส่วนใหญ่นะคะ ในธรรมชาติก็มาจากไฟป่า ภูเขาไฟระเบิด หรือการกระเซ็นของละอองน้ำในทะเล หรือแม้กระทั่งฝุ่นควันจากการกัดเซาะผิวหน้าดินโดยลม ส่วนแหล่งกำเนิดจากมนุษย์ก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรม หรือการคมนาคมค่ะสำหรับในภาพนี้นะคะ เป็นภาพภูเขาไฟระเบิดนะคะ ซึ่งภูเขาไฟระเบิดนี้นะคะ ก็จะส่งผลทำให้เถ้าละอองภูเขาไฟรวมถึงแก๊สต่างๆที่ออกมาจากภูเขาไฟนะคะ ถือว่าเป็นละอองลอยเหมือนกันนะคะ เถ้าละอองจากภูเขาไฟนี้ ถ้าล่องลอยอยู่ในอากาศเป็นระยะเวลานาน ก็จะทำให้สะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ออกไปได้จำนวนมากเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้บรรยากาศของโลกเราเนี่ยเย็นลง มาดูต่อค่ะ ความหมายของเมฆนะคะ เมฆก็คือกลุ่มละอองน้ำขนาดเล็กที่เกิดจากการควบแน่นของหยดน้ำในอากาศนะคะ จริงๆการเกิดเมฆเนี่ยนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับละอองลอยด้วยนะคะ เพราะละอองลอยเป็นแกนกลางทำให้ไอน้ำมาเกาะกับเมฆ ก็จะทำให้เมฆเนี่ยนะคะ เกิดเป็นหยดน้ำที่รวมตัวกันเป็นจำนวนมาก โดยปกติน้ำบริสุทธิ์ธรรมดาเนี่ยนะคะ จะมีความโปร่งแสงนะคะ ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอน้ำเนี่ยรวมตัวกับละอองลอยนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นมีลักษณะเป็นสีขาวเนื่องจากเกิดการสะท้อนของแสงนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเมฆกับละอองลอยส่งผลอย่างไรต่อการรับและคายรังสีของดวงอาทิตย์บนโลกของเรานะคะเมฆกับละอองลอยทำหน้าที่ในการดูดกลืนสะท้อนและกระเจิงแสงหากท้องฟ้ามีเมฆหรือว่ามีละอองลอยเป็นจำนวนมาก ก็จะทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์ถูกดูดกลืนสะท้อนและก็กระเจิงได้จำนวนมากพอสะท้อนและกระเจิงมากเนี่ยนะคะก็ทำให้ความเข้มรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมายังโลกได้ในจำนวนที่น้อยลงนั่นเองนะคะ จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่ารังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมาเป็นเส้นตรงนะคะพอโดนกับเมฆปุ๊บตกกระทบกับเมฆก็จะเกิดการกระเจิงแสงออกไปนะคะทำให้รังสีตกลงมายังโลกของเราเนี่ยได้ในปริมาณที่น้อยลงละอองลอยก็เช่นเดียวกันนะคะ จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าตรงไหนนะคะที่มีเมฆปกคลุมแสงก็จะผ่านในปริมาณที่น้อยลงนั่นเองนะคะต่อไปค่ะปัจจัยที่3ที่ส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของโลกของเรานะคะก็คือลักษณะพื้นผิวของโลกโลกของเรานี้นะคะก็จะมีพื้นผิวปกคลุมในหลายลักษณะที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้าเป็นทะเลทรายเป็นทะเลหรือว่าเป็นหิมะหรือแม้กระทั่งสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อยู่บนโลกนะคะก็มีลักษณะที่แตกต่างกันทั้งพื้นผิวสีแล้วก็ความเรียบนะคะซึ่งจะส่งผลทำให้แสงความเข้มจากดวงอาทิตย์ส่องลงมายังโลกของเราได้ในปริมาณที่แตกต่างกันเนื่องจากวัสดุเหล่านี้สามารถสะท้อนและดูดกลืนแสงไว้ได้แตกต่างกันโดยส่วนใหญ่นะคะเราเรียกอัตราส่วนการสะท้อนของแสงนี้ว่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนหรือว่าค่าอัลบิโดนั่นเอง พื้นผิวโลกที่มีลักษณะแตกต่างกันนี้นะคะก็จะส่งผลต่อค่าอัลบิโดนะคะโดยอัตราส่วนรังสีสะท้อนหรือค่าอัลบิโดหาได้จากความเข้มรังสีสะท้อนจากพื้นผิววัตถุหารด้วยความเข้มรังสีทั้งหมดที่ตกกระทบวัตถุนะคะจากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่ารังสีจากดวงอาทิตย์ส่องลงมา 100% เมื่อกระทบกับพื้นผิวที่มีความสว่างมากก็จะสะท้อนออกไปได้มากแต่ถ้าตกกระทบกับพื้นผิวที่มีความเข้มก็จะสะท้อนออกไปน้อยนะคะการที่สะท้อนออกไปมากแสดงว่าพื้นผิวดูดซึมหรือดูดกลืนรังสีได้ในปริมาณที่น้อยถ้าสะท้อนออกไปน้อยแสดงว่าพื้นผิวดูดกลืนรังสีได้ในปริมาณที่มากนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะวัสดุที่ปกคลุมพื้นผิวกับค่าอัลบิโดตัวอย่างนะคะเมฆค่าอัลบิโดจะอยู่ที่ 0.7 ถึง 0.8 หิมะและน้ำแข็งจะอยู่ที่ 0.8 ถึง 0.85 ทราย 0.2 ถึง 0.3 ทุ่งหญ้า 0.20 ถึง 0.25 ป่าไม้ 0.05 ถึง 0.1 น้ำเวลาเที่ยง 0.03 ถึง 0.05 น้ำเวลาเช้าหรือเย็น 0.5 ถึง 0.8 จะเห็นได้ว่าอัตราส่วนสะท้อนของแสงหรือค่าอัลบิโดจะมีค่าไม่เกิน 1 นะคะ ตัวอย่างวัตถุนะคะ สมมุติวัตถุเกิดการสะท้อนแสงได้ 0.3 หมายความว่าในจำนวนแสงที่เดินทางตกกระทบมายังโลกของเรานี้นะคะ จะสามารถสะท้อนออกไปได้ 3 ส่วนใน 10 ส่วน นะคะ สรุปนะคะพื้นผิวโลกของเราแต่ละบริเวณมีความเข้มรังสีจากดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกัน ซึ่งส่งผลต่ออุณหภูมิด้วยนะคะ ก็จะมีปัจจัยหลักๆอยู่ 3 ปัจจัยดังนี้ ปัจจัยที่ 1 คือสันฐานของโลกและแกนเอียงของโลก ปัจจัยที่ 2 เมฆและละอองลอย ปัจจัยที่ 3 ลักษณะของพื้นผิวโลกทำให้อุณหภูมิแต่ละพื้นที่บนโลกแตกต่างกันไป ส่งผลต่อการถ่ายโอนพลังงานความร้อนระหว่างกัน นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อความเข้มรังสีจากดวงอาทิตย์บนพื้นผิวโลกเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ระยะทางที่รังสีดวงอาทิตย์เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศมายังโลก จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรรังสีจากดวงอาทิตย์นี้ใช้ระยะเวลาในการเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศน้อยนะคะ ส่งผลทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยถูกดูดกลืนสะท้อนและกระเจิงได้ในปริมาณที่น้อย พอดูดกลืนแล้วก็สะท้อนน้อยเนี่ยทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมายังโลกของเราได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนค่ะบริเวณขั้วโลกนะคะ รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยใช้ระยะเวลาในการเดินทางมายังโลกของเราเนี่ยนานนะคะ พอเดินทางมายังโลกของเราใช้ระยะเวลานานเนี่ยก็จะมีระยะเวลานะคะในการสะท้อนแล้วก็กระเจิงรังสีออกไปได้มากทำให้บริเวณขั้วโลกนี้ได้รับความเข้มจากรังสีในปริมาณที่น้อยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ความสูงต่ำของพื้นผิวโลกแต่ละบริเวณก็มีผลเช่นเดียวกัน บริเวณภูเขาสูงนะคะ ได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์จะมากกว่าบริเวณที่อยู่ต่ำ เนื่องจากรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศได้ระยะเวลาที่น้อย ส่งผลทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยถูกดูดกลืนสะท้อนและกระเจิงในปริมาณที่น้อยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแก๊สเรือนกระจก แก๊สเรือนกระจกก็มีอยู่หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทน แก๊สไนตรัสออกไซด์ แก๊สโอโซน แล้วก็ CFC นะคะ ซึ่งสมบัติของแก๊สเรือนกระจกนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการดูดกลืนรังสีอินฟราเรดบางส่วนไว้นะคะรังสีอินฟราเรดก็จะมากับรังสีจากดวงอาทิตย์นะคะพอแผ่ลงมาแล้วเนี่ยแก๊สเรือนกระจกดูดกลืนไว้บางส่วนก็ปล่อยมายังโลกของเรานะคะในเวลากลางวันส่วนในเวลากลางคืนที่ไม่มีรังสีจากดวงอาทิตย์ส่องลงมาแล้วนะคะอินฟราเรดที่ถูกดูดกลืนโดยแก๊สเรือนกระจกก็จะถูกปล่อยลงมายังโลกของเราในเวลากลางคืนส่งผลทำให้ในเวลากลางคืนโลกของเรานี้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมซึ่งแก๊สเรือนกระจกนี้นะคะมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะ แต่ว่าถ้ามีในปริมาณมากจนเกินไปก็จะส่งผลทำให้การดูดกลืนรังสีอินฟราเรดเนี่ยดูดกลืนได้ในปริมาณที่มากพอดูดกลืนมากตอนกลางคืนรังสีอินฟราเรดก็จะถูกปล่อยลงมายังโลกในปริมาณมากเช่นเดียวกันหากโลกของเราไม่มีแก๊สเรือนกระจกนะคะจะส่งผลทำให้กลางวันเนี่ยอุณหภูมิสูงมากกลางคืนอุณหภูมิต่ำมากเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นข้อดีของแก๊สเรือนกระจกนะคะทีนี้เรามาดูแก๊สเรือนกระจกนะคะอย่างเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์นอกจากจะมีอยู่แล้วในอากาศก็ยังเกิดจากการคมนาคมขนส่งหรือการผลิตต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะส่วนแก๊สมีเทนมีเทนก็มีอยู่แล้วในธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะจากการหมักหมมจากการเน่าเปื่อยผุพังของซากพืชซากสัตว์นะคะก็จะมีแก๊สมีเทนเกิดขึ้นนะคะส่วนไนตรัสออกไซด์นี้นะคะก็อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิดก็จะปล่อยแก๊สไนตรัสออกไซด์ออกมาเช่นเดียวกันนะคะ CFC ค่ะทุกคน CFC นี้นะคะก็เป็นองค์ประกอบนะคะอยู่ในสารทำความเย็นในกระป๋องสเปรย์หรือว่าในตู้เย็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแก๊สเรือนกระจกคร่าวๆนะคะซึ่งแก๊สเรือนกระจกนี้ส่งผลต่อการดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันนะคะสรุปนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการรับรังสีของดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลกซึ่งมีปัจจัยหลักๆอยู่3ปัจจัยนะคะก็คือ 1. สันฐานและแกนเอียงของโลกสันฐานและแกนเอียงของโลกนี้นะคะก็จะส่งผลให้รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมายังพื้นโลกในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะบางพื้นที่ก็มากบางพื้นที่ก็น้อย ต่อไปปัจจัยที่2ที่เราเรียนกันนะคะก็คือเมฆและละอองลอยซึ่งเมฆและละอองลอยนี้นะคะก็จะส่งผลต่อการดูดกลืนและสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ซึ่งส่งผลต่ออุณหภูมิบนโลกเราเช่นเดียวกันนะคะต่อไปปัจจัยที่3ที่เราพูดกันมานะคะก็คืออัตราส่วนสะท้อนของแสงหรือว่าค่าอัลบิโดนะคะซึ่งค่าอัลบิโดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นผิวที่ปกคลุมโลกของเรานะคะพื้นผิวไหนที่มีลักษณะเป็นหญ้าก็จะดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์ได้มากนะคะ ส่วนพื้นที่ไหนที่มีลักษณะเป็นพื้นผิวเรียบนะคะ น้ำหรือว่าคอนกรีตก็จะดูดกลืนและสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ในปริมาณที่น้อยนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะมีปัจจัยเพิ่มเติมนะคะ ปัจจัยเพิ่มเติมอีก 3 ปัจจัยที่เราเรียนกันมา ปัจจัยที่1นะคะ ก็คือระยะเวลาจากดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังโลกของเรานะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตรก็จะใช้ระยะทางหรือระยะเวลาเดินทางมาในปริมาณที่น้อย ขั้วโลกก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางนานขึ้นนะคะ ปัจจัยที่ 2 เป็นปัจจัยเสริมนะคะ ก็คือลักษณะความสูงต่ำของพื้นผิวโลกนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลต่อการรับและคายรังสีจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าอยู่บนพื้นที่สูงนะคะ การรับรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็จะได้รับในปริมาณที่มาก เนื่องจากระยะเวลาในการสะท้อนและกระเจิงแสงเนี่ยน้อยนะคะ ปัจจัยที่ 3 สุดท้ายที่เราพูดกันก็คือแก๊สเรือนกระจกนั่นเองนะคะ ซึ่งแก๊สเรือนกระจกนี้นะคะ มีคุณสมบัติในการดูดกลืนรังสีอินฟราเรดนะคะ ดูดกลืนรังสีอินฟราเรดไว้ พอตอนกลางคืนก็ปล่อยลงมายังโลกของเรา แต่ถ้ามีแก๊สเรือนกระจกมาก การดูดกลืนก็มีมาก การปล่อยรังสีอินฟราเรดมายังโลกของเราในระยะเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีมากตามไปด้วย ส่งผลทำให้อุณหภูมิของโลกเราสูงขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะคงกลับไปทบทวนในสิ่งที่เราเรียนมาในวันนี้สำหรับในตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหมุนเวียนของอากาศนะคะ นักเรียนก็กลับไปทบทวนแล้วก็เตรียมตัวเรียนในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน